สวัสดีครับทุกคน วันนี้ก็จะมาแนะนำ ตัวชาร์จในรถนะครับ แต่ตัวนี้จะเป็นตัวชาร์จที่แบบ ทำเพิ่มขึ้นมา เนื่องจากรถที่ใช้อยู่ของผมเป็นรุ่น ซูซูกิ เซียส ตัว GL และที่นี้ปัญหาที่มีก็คือ ไอ้ตัวชาร์จโทรศัพท์ในรถน่ะ เวลาเราไปกันหลายๆคนน่ะ เหมือนถ้าจะชาร์จพร้อมกันสักเครื่องหรือ 2-3 เครื่องเนี่ย มันไม่พอกันใช้ ซึ่งเพื่อนบางคนบางทีคนหรือในครอบครัวเราเนี่ย เวลาออกไปไหนมาไหนแบบกระทันหันเนี่ย อาจจะไม่ได้เอา power bank มาด้วยอะไรแบบเนี้ย สายชาร์จก็ไม่มี <coughs> จะไปชาร์จที่ไหนก็ไม่ได้ แบตก็จะหมดเลย ทีนี้ก็เลย ทำตัวชาร์จเพิ่มเติมขึ้นมานะครับ ซึ่งตัวนี้ผมสั่งมาใน เป็น เว็บของ Lazada ไอตัวแอปของ Lazada แต่จะเป็นตัว น่าจะนำเข้าจากจีน แต่ว่าใช้งานดีนะครับ ถามว่าไอตัวแล้วช่องจุดบุหรี่ล่ะ ทำไมไม่ ซื้อมาเสียบใช้ ซึ่งผมก็ เอามาใช้เหมือนกัน แต่ว่าจะใช้ในส่วนตัวที่เป็น เสียบกล้อง กับตัวบลูทูธ ที่เชื่อมต่อกับโทรศัพท์ จะเป็นตัวนี้ครับเนี่ยตัวเป็นบลูทูธตัว เป็นบลูทูธแบบ USB แล้วก็เป็นสายกล้องหน้ารถ คือมันก็เสียบได้แค่นี้ครับ และทีเนี้ย ถามว่าทำไมไม่ใช้ตัวที่เป็นอะแดปเตอร์ตัวที่มันใหญ่ขึ้น ถามว่าตัวนั้นมันก็โอเคอยู่นะครับ แต่ว่าด้วยขนาดมันแล้ว ผมว่ามันใหญ่แล้วก็เกะกะ มากเกินไป ก็เลย ทำตัวเนี้ยขึ้นมา เพื่อที่จะเอามาใช้เป็นช่องชาร์จเพิ่มเติม เพราะว่าผมเนี่ยจะชอบวางโทรศัพท์ตรงนี้เวลาเดินทางไกลเพื่อเปิด Google Map ที่เนี่ย แล้วการเปิดแอปแบบตลอดทางมันก็ทำให้กินแบตเปลืองแบตไปด้วย ก็เลยทำตัวชาร์จที่มันใกล้จุด วางโทรศัพท์ขึ้นมา แล้วก็อีกรูนึงอ่ะผมใช้เป็น ตัวเปิดปิดของประกันของไทยวิวัฒน์ ทีนี้มันต้องเสียบ USB ทิ้งไว้ตลอดนะครับทุกคน ก็เลยแก้ปัญหาด้วยการ ใช้ ตัวเนี้ยสั่งตัวเนี้ยมาติดตั้งที่รถเพิ่มเติม ของผมติดตั้งตรงไอ้ ด้านขวาของพวงมาลัยนะครับตรง ถ้าจำไม่ผิดถ้าเป็นตัว RS หรือตัวที่มีไฟตัดหมอก ไอโซนตรงเนี้ย จะเป็นสวิตช์ไฟตัดหมอกแต่ว่า เขา ก็ทำช่องเพิ่มเติมมาเพื่อที่จะให้เราอะแดปเตอร์ ทำเป็นตัวเปิดอย่างอื่นได้ อย่างเช่นแบบ เผื่อพวกแบบรถติดเครื่องเสียงสวิตช์ไฟสวิตช์ power อะไรก็เอามาติดตั้งตรงนี้ได้ แต่ในทีเนี้ย ผมเอามาทำเป็น ตัว หัวชาร์จ ตัวนี้จะเป็นหัวชาร์จ 2.0 ถามว่าชาร์จเร็วไหมก็ เทียบเท่ากับตัวหัวชาร์จที่เป็น5โวลต์2แอมป์แต่ไอตัวความเร็วที่ชาร์จก็ ใช้ได้ถือว่าเร็วใช้ได้ประมาณหนึ่ง ทีนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการต่อนะครับว่าต่อยังไงต่อไปสายไหนใช้อุปกรณ์อะไรบ้าง เดี๋ยวมาดูด้วยกันเลยครับ นี่นะครับตัวนี้จะมีตัววัดโวลต์แบตเตอรี่ด้วยนะครับ จะเป็นแบบนี้ ตัวนี้จะเป็นค่าแบตเตอรี่ซึ่งตอนนี้ก็เป็น 12.4 โวลต์นะครับ ถ้าเป็นสตาร์ทเครื่องปุ๊บ มันจะมีไฟชาร์จสถานเหมือนจะมีไฟเข้าแบบขึ้นเป็น 14 โวลต์อันนั้นจะเป็นแบบ ประมาณแบบว่าไฟจากไดชาร์จเรา เนี่ยถ้าเป็นจะเป็นแบบนี้นะครับถ้าสมมติว่าเราสตาร์ทปุ๊บไดชาร์จเราทำงาน ค่าชาร์จของมันจะขึ้นไปที่13ถึง15โวลต์บางทีส่วนใหญ่จะเป็นแบบ13 14ประมาณนี้ครับถ้าสูงสุดก็ที่ผมเคยเจอก็ ขึ้น15แต่ถ้าตัวแบตมันเต็มแล้วเราจะรู้จากตรงนี้เลยครับว่า ไอ้มันจะไม่ขึ้นเกิน12โวลต์ มันจะขึ้นแค่12โวลต์มันจะไม่ขึ้น13 14แบบนี้ ตอนนั้นมันจะประมาณแบบว่าเหมือนไดชาร์จของเราอะตัดการทำงานและ ไฟรถเราก็คงที่แหละแต่ถ้ามันขึ้นปุ๊บแบบเนี้ย แสดงว่าถ้ามันขึ้นเกิน12โวลต์เนี่ยแสดงว่าไดชาร์จเราอะทำงาน นะครับตอนเนี้ยคือเหมือนทำงานอยู่ แต่ถ้ามันตัดปุ๊บมันจะขึ้นแค่12โวลต์ไม่ถึง13เนี่ยคือค่าไฟเข้าของแบตเตอรี่นะครับ 13.9 โวลต์บ้าง 14.2.5 บ้าง โอเคครับ เดี๋ยวไปดูอุปกรณ์ที่จะติดตั้งด้วยกันเลย แกะตัวนี้ออกมาก่อนนะครับ ออกแรงเกินเมื่อกี้ เกือบพลาดหักแล้ว ก็ไขควงหัวแฉกนะครับ ขันน็อตตัวนี้ออก ขันบัตร ครับแล้วก็จะมีตัวน็อตที่อยู่ใต้คอนโซลพวงมาลัยอีกนะครับ ข้างล่างนี่จะมี น็อต2ตัว เดี๋ยวเราหมุนออกก่อนแป๊บนึง ทีนี้ก็แกะตัวคอนโซลออกมานะครับ คอนโซลจะออกมาแบบนี้ อันนี้เป็นคอนโซลตัว ใต้พวงมาลัยนะครับ แล้วก็แกะตัวนี้ แกะตัวนี้ออกมา เนี่ยครับ ทีนี้เรามาดูกันวิธีการต่อ นี่ครับมาดูวิธีการต่อนะครับ พอเราถอดตัว คอนโซลชุดข้างพวงมาลัยออกมานะครับ ข้างในก็จะเป็นแบบนี้ ตัวนี้เป็นตัวปลั๊กที่ผมเอามาใส่เพิ่ม แล้วตัวนี้ล่ะตัวนี้ถอดยังไง ตัวนี้จะถอดจากข้างในอาจจะมี เขี้ยวล็อกตัวนี้อยู่ครับ เห็นไหมครับ อันนี้เป็นชุดหลังปลั๊กเป็นหลังปลั๊กตัวที่ผมใช้ตัวนี้จะเป็นของซูซูกิตรงรุ่นนะครับ USE for Suzuki เนี่ยครับ อันนี้ส่วนตัวข้างๆเนี่ยเรามาดูว่าเอาออกยังไง นี่ครับเห็นเขี้ยวล็อกที่อยู่ข้างหลังไหมครับ ให้เราบีบไอ้ตัวเขี้ยวตัวเนี้ย บีบเข้าหากันล้วงมือเข้าไป เนี่ยครับ เห็นไหม อุ้ยเด้งไปไหนละ เนี่ยนะครับให้เราบีบไอ้ตัวเนี้ยมันก็จะเด้งออกมา เห็นไหมครับเพื่อนๆเนี่ยให้เราบีบไอ้เขี้ยวตัวเนี้ยสองตัวหลัง ที่มันอยู่ด้วยกัน บีบแล้วก็ดันออกมานิดนึงมันจะเด้งออกมาเองมันเลย แบบ สามารถใส่เพิ่มได้4สวิตช์อันนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆจะไปลองไปประยุกต์ใช้กันดูนะครับมี4รูตอนนี้ผมก็เหลือ3รูแล้ว ต้องรอดูกันใน EP ต่อไปครับว่าผมจะเอามาทำอะไร เดี๋ยวเรามาดูไอ้ตัวหัวอะแดปเตอร์กันว่ามันเป็นยังไง นี่ครับอันนี้ก็วิธีเอาออกมาเหมือนกันเลยกับตัวที่ผมเอาตัวไอ้ ตัวเนี้ยตัวเปล่าเนี่ยเอาออกมาเหมือนเมื่อกี้วิธีเดียวกันก็จะมีเขี้ยวล็อกอยู่แบบนี้ให้กดออกมาแล้วมันก็จะเด้งออกมาแบบนี้ ครับตัวอะแดปเตอร์ไอหัวชาร์จตัวนี้จะเป็นหัวแบบ ตรงรุ่นนะครับเห็นไหมครับ มันจะขึ้นมาว่า Isuzu เอ้ยไม่ใช่ ซูซูกิเลย เห็นไหมครับเพื่อนๆ for Suzuki เนี่ย ก็จะมีสายโค้บวกอันนี้จะเป็นสายแดงจะเป็นสายโค้บวก แล้วก็ไอ้สายดำเนี่ยจะเป็นสายกาวสายกาวนะผมเอามาไว้ตรงนี้ เนี่ยผมเอามา ใส่เนี่ย ผมก็จะทำง่ายหน่อยเพราะผมยังไม่มีไอ้ก้ามปู ตอนแรกก็ว่าจะกะไปหาก้ามปูมาขันยึดกับตัวนี้อยู่ เห็นไหมครับเพื่อน แต่ผมเอาใส่แบบนี้ไปก่อน ตอนแรกกะว่าทดลองใช้แหละแต่ใช้ดีก็เลยยังไม่ได้แก้ อันนี้เป็นกาวเดิมที่ติดมากับรถนะครับ ให้เราหมายน็อตตัวนี้ออกแล้วก็สอดสายไฟหรือก้ามปูเหน็บฝากไว้ด้วยกัน ครับเอาไว้เนี่ยก็ขันน็อตให้แน่นนะครับทำเสร็จแล้ว แล้วก็เราก็ สายสีแดงสายสีแดงไปไหน สายสีแดงจะมาหากล่องฟิวตรงนี้ครับ กล่องฟิวจะอยู่ใต้คอนโซลข้างล่าง เห็นไหมครับ ตัวนี้จะเป็นชุดกล่องฟิว กล่องฟิวผมเอามาจ้ำกับตัว ฟิวตัวที่เป็น ไฟ ACC 15 แอมป์มองเห็นไหมครับ ACC 15 แอมป์จะเป็นตัว นี้ เป็นถ้าดูก็ เป็นชุดฟิวตัวที่15ของในลำดับคู่มือ แกะออกมาก็จะเป็นแบบนี้ ว่าผมจะแกะดีไหมเนี่ยมันแกะยากมากเลย แกะยากใส่ยากด้วยโอ้ย แกะก็ได้จะเพื่อนๆจะได้เอาไปใช้กัน เนี่ยครับ อันนี้ก็จะเป็นชุดฟิวแท็บ ที่มาคู่กับ หัวอะแดปเตอร์ชาร์จนะครับ จะมาในชุดเดียวกันหรือว่าถ้าเพื่อนๆสั่งแล้วมันไม่ได้มาเป็นชุดเราก็สั่งแยกนะครับ แล้วก็ พิมพ์ค้นหาเข้าไปที่คำว่า ตัวฟิวแท็บเดี๋ยวมันจะขึ้นมาให้เพื่อนๆเลือกเอง โอ้ย ถอดไม่ออกเพื่อนๆมันใส่ไปแล้วผมก็ไม่อยากถอดเนาะ ในตัวฟิวแท็บเนี่ยมันจะมีฟิวของมันอีกตัวหนึ่ง แล้วก็เป็นฟิวตัวเดิมของรถยนต์ให้เอามาใส่ในช่องฟิวแท็บ แล้วให้เอาตัวฟิวแท็บเนี่ย เสียบเข้าไปในช่องของ ชุดฟิว15เนี่ยตัวลำดับที่15แล้วก็10จะเป็นตัวสีน้ำเงินเนี่ย แล้วก็เสียบเข้าไปที่เดิม ไอตัวฟิวก็จะใช้งานเหมือนเดิม ถ้าเกิดการช็อตไม่ฟิวรถก็ฟิวตัวที่เป็นตัว R ของหัวชาร์จเนี่ยก็จะตัด จะขาดไปเอง ซึ่งก็ อาจจะทำแบบไม่ให้รถเสียหาย อย่างน้อยถ้าเกิดอะไรหรือมันช็อตอะไรขึ้นมาอย่างน้อยมันก็ต้องผ่านฟิวก่อนนะครับ ก็ safety ได้ในระดับหนึ่ง หรือเพื่อนๆมีวิธีที่ดีกว่านี้ก็ลองไปประยุกต์ใช้กันดูนะครับ ซึ่ง มันไม่ได้ต่อได้เฉพาะจุดนี้จุดเดียวนะครับ จุดอื่นก็ต่อได้ อันนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆสะดวกอีกที โอ้ย มุดยากครับผมออกก่อนแป๊บหนึ่ง ก่อนเราจะมาเช็คว่าฟิวตัวไหนควรใช้ยังไง ตัวไหนทำงานกับคู่ สายไฟเส้นไหนระบบไหนเราก็มาดูจากคู่มือประจำรถนะครับ เนี่ยครับ อันนี้ก็จะเป็น แผนผังของฟิวส์หน้ารถจะเป็นฟิวส์ชุด ฟิวส์ใต้แผงหน้าปัดพวงมาลัยนะครับ เนี่ยครับ ซึ่งฟิวส์ที่ผมใช้จะเป็นตัวนี้ เป็นฟิวส์ ลำดับที่15ไอ้ลำดับที่15นี่ก็เนี่ยมันจะมีบอกรายละเอียดตรงนี้จะเป็นไฟ ACC ก็จะเป็นพวก ไฟที่เปิดก่อนที่จะ standby สตาร์ทเครื่องครับ ตอนนั้นไฟที่เปิดแก๊กแรกจะเป็นไฟเปิดได้แค่วิทยุไฟ AC วิทยุ เราก็มาต่อเข้ากับเส้นนี้ เส้นนี้ก็ไอเส้นที่ผมใช้ไอแท็บฟิวต่อนะครับ ที่เอาให้ดูเมื่อสักครู่นี้ครับ เราก็ทำตามนี้เลย นะครับ ผมก็คิดว่าไอ้ฟิวตัวนี้น่าจะเหมาะกับการที่ใช้กับช่องชาร์จตัวนี้แหละ ทีนี้เสร็จแล้วเราก็ ลองมาสตาร์ทดูนะครับเพื่อนๆว่ายังไม่ต้องสตาร์ทครับแค่เปิดกุญแจครับ เปิดกุญแจ เสียบกุญแจปุ๊บ เปิดแก๊กแรกไฟขึ้นไหม ไฟขึ้นนะครับ
There is a new parking surveillance video. Please open the gallery to view it.
อันนั้นจะเป็นเสียงกล้องหน้ารถผมนะครับ ไฟขึ้น12โวลต์ 12.2 โวลต์ โอเค นี้เห็นไหมครับเปิดกุญแจแก๊กแรก แก๊กแรกจะเป็นไฟ ACC ขึ้น เนี่ยครับเปิดปุ๊บ ไฟโวลต์ขึ้นเลยไฟวัดโวลต์แบตเตอรี่ขึ้นเลย ซึ่งเราตัวเนี้ยเราจะรู้ได้เลยว่าไฟตัวเนี้ย ถ้าต่ำกว่า12โวลต์นะเพื่อนๆอาจจะสตาร์ทเครื่องไม่ได้นะครับ ถ้าไฟ12โวลต์ขึ้นไปคือสตาร์ทเครื่องได้ชัวร์ นะครับ ก็จะประมาณนี้ โอเค แล้วเราก็ประกอบเข้าเหมือนเดิมครับประกอบคอนโซลเข้าเหมือนเดิม เอาเข้าวิธีเดิมคือเอาออกมายังไงก็เอาเข้าไปอย่างนั้นนะครับ เรามาประกอบกับกันเลย ปัดฝุ่นนะครับเพื่อนๆฝุ่นเยอะมาก แล้วก็ขันน็อตเข้าเหมือนเดิมครับ ขันให้ครบทุกตัวนะครับ เอาน็อตออกแค่3ตัวเองนะครับเพื่อนๆไม่ได้เยอะเลย ขันน็อตทั้งหมดแค่3ตัว เช็คน็อตก่อนนะครับเพื่อนๆน็อต จะมีตัวยาวกว่าเพื่อน ตัวยาวสุดจะเป็นน็อตตัวนี้ครับตรงที่เราแกะไอ ตัวครอบ ตัวเงินสีเงินออกนะครับจะเป็นตัวยาวสุด แล้วก็ขันเข้าที่เดิม ก็ขันเข้าที่เดิมครับ เอาแค่พอตึงมือนะครับพวกอุปกรณ์คอนโซลอะไรหน้ารถไม่ต้องไปขันแน่น เดี๋ยวเกลียวจะพังซะเปล่าๆ ข้างล่างอีก2ตัว เรียบร้อยชิ้นสุดท้ายครับ จับดู โอเคเรียบร้อย ทีนี้เสร็จแล้วนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเรามาลองชาร์จดูเดี๋ยวมาเปิดสวิตช์กุญแจแล้วก็ชาร์จดูด้วยกันนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดสวิตช์กุญแจ กึกแรก ที่ว่าแก๊กแรกที่เป็นไฟ ACC นะครับ ไฟขึ้น ชาร์จได้ไหมเดี๋ยวผมเสียบให้ดูนะครับ ปุ๊บ ชาร์จเข้านะครับเพื่อนๆ สบายๆเลย ชาร์จอะไรอีกได้ไหมอันนี้สายสั้นไปหน่อย เดี๋ยวไว้ไหนดี ชาร์จเข้า ชาร์จ power bank ล่ะ power bank ได้ไหม power bank ก็เข้านะครับเพื่อนๆเห็นไหมครับ ชาร์จ power bank ก็ได้ ชาร์จมือถือก็ได้ นะครับ เดี๋ยวว่าเพื่อนว่าหลอกไหมเนี่ยผมเปลี่ยนรูเดี๋ยวผมไปใส่รูบนดู รูบนหรือรูล่างเป็นไฟ5โวลต์2แอมป์เท่ากันนะครับ เนี่ยครับ ไม่ใช่ไหมครับ เนี่ยครับเพื่อนๆปุ๊บเข้าเหมือนเดิม เห็นไหมครับ ชาร์จเข้า สบาย ชาร์จโทรศัพท์ก็ได้นี่ผมก็จะเสียบ2อันพร้อมกันนะเพื่อนๆแต่สายผมมันสั้นไปหน่อยสายมันอยู่บนบ้านผมขี้เกียจขึ้นไปเอา นี่ครับเสียบโทรศัพท์ เมื่อ จึ๊บ สบายเลยครับเป็นไงครับเพื่อนๆ สตาร์ทเครื่องก็ได้ เนี่ยครับเปิดเลยผมจะสตาร์ทเครื่อง ปุ๊บ 66% ซึ่งในการชาร์จก็ผมว่า ชาร์จเข้าเต็มไวนะครับเพื่อนสมมติว่าผมขับรถไปแบต 50% เนี่ย ผมเสียบขับรถไปประมาณ 20 ถึงครึ่งชั่วโมงแบตเต็มนะครับ แบตผมส่วน ผมใช้เครื่องโทรศัพท์ที่ถ่ายก็ แบต 3,300 มิลลิแอมป์ตั้งแต่ 50 ถึง 100% ก็ ประมาณไม่ 20 ก็ครึ่งชั่วโมงนี่แหละถ้าผมจำไม่ผิด นี่ครับ จาก 12 โวลต์สตาร์ทเครื่องแล้วไฟขึ้น 13.9 ถึง 14 อันนี้เป็นไฟเข้าแบตเตอรี่เป็นไฟไดชาร์จทำงานนะครับ ทีนี้ก็ ผมขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับอันนี้เป็นคลิปแรกที่ผมทำขึ้นมาเหมือนกัน เดี๋ยวคลิปต่อไปผมจะมาทำอะไรให้เพื่อนๆดู ก็ยังไงก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับEP ต่อไป ผมจะมาทำไอ้ตัวนี้อีกเหมือนเดิมนี่แหละ แต่ว่า ผมจะมาทำในช่องนี้ครับเพื่อนๆเนี่ย เพื่อนๆเห็นไหมครับ มันเป็นเดี๋ยวผมปิดถอดกุญแจก่อนเสียงดัง เนี่ยครับเพื่อนๆมันจะมีช่องนึงอ่ะที่อยู่ข้างกับตัว ช่องจุดบุหรี่ครับมันจะมีว่างให้ช่องหนึ่ง ผมเนี่ยสั่งของมาแล้วแหละเดี๋ยวผมจะทำต่อจากคลิปนี้แหละครับ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ฝากติดตาม EP ต่อไปไว้หน่อยนะครับ ขอบคุณนะครับ ผมลืมเอาของให้เพื่อนๆดูนะครับที่ผมบอกว่าจะทำใน EP ต่อไปนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ช่องชาร์จตัวนี้นะครับที่ผมบอกว่าผมจะสั่งมาติดเพิ่มเติมอีก ตัวหนึ่งนะครับอีกจุดหนึ่ง เนี่ยนะครับเพื่อนๆตัวนี้ ครับจะเป็นเหมือนคล้ายๆของตัวที่ผมติดตั้งไปแล้วนะครับชุดสายจะเป็นแบบนี้ครับ มีสายขั้วบวกแล้วก็สายดำสายกาว ครับแต่ว่าตัวเนี้ยจะเป็นแบบนี้ มีวัดโวลต์เหมือนกัน ปึ๊บ นี่จะเป็นแบบนี้ มีไฟ DC บอกวัดโวลต์แบตเตอรี่เหมือนกันกับตัวที่ผมติดตั้งไปเลย เพื่อนๆเห็นไหมครับ แต่ผมจะเอามาใส่ในช่องนี้ ช่องที่อยู่ข้างกันกับที่จุดบุหรี่เนี่ย เพื่อที่ จุดประสงค์ผมตัวเนี้ยคือผมจะเอามาใส่ตัว ผมชาร์จแบบชาร์จกล้องด้วยชาร์จตัวชาร์จแบตกล้องด้วยนะครับ ในการเดินทางเพื่อที่แบบ ไปถ่ายรูปทำคลิป ระหว่างที่ไปเที่ยวกันนะครับ เราก็จะได้ไม่ต้องไปหาที่ชาร์จ แบบ ให้มันยากคือระหว่างทางเราขับรถเดินทางไปเนี่ยเราสามารถชาร์จได้เลยโอ้ยภาษาไทยไม่ค่อยแข็งแรงนิดนึงนะเพื่อนๆก็จะประมาณนี้ นี่ครับอันนี้จะเป็นพอร์ต Type C ชาร์จกับ พอร์ต Type C ของโทรศัพท์เป็น Type C to Type C แล้วก็อีกช่องชาร์จตัวหนึ่งจะเป็นช่อง Quick Charge 3.0 นะครับ ตัวนี้จะอยู่ที่ 36 วัตต์นะครับพี่ เท่าที่ผมจำไม่ผิดนะที่ดูในสเปคของที่มันลงรายละเอียดไว้ ซึ่งจะแรงกว่าตัวนี้คือตัวเนี้ย แรงอยู่แล้ว 2.0 นี่คือแรงอยู่แล้วก็ชาร์จเต็มเร็วอยู่แล้วคือถ้าเจอ 3.0 เข้าไปคงก็อาจจะเต็มเร็วไปอีก ยังไงก็รอติดตาม EP ต่อไปแล้วนะครับยังไง ไปจริงๆแล้วนะครับ <laughs> ไปจริงแล้วรอบนี้ยังไงก็กดไลค์ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ฝากชม EP ต่อไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ